ยอมรับว่าฉุนนะคะ หนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ยหลังมีข่าวว่า VJ ไอซ์พิลาสินีออกมาแฉว่า ฉันคบกับอาร์ตมานานกว่า 2 ปีนะ และผู้ชายออกเงินอัพอึมให้ด้วยล่ะค่ะ
เขาบอกเขาคบผมมา2 ปีถูกป่ะครับ2 ปี ถามว่าผู้หญิงคนนี้รู้จักไหมถ้าเทียบเรียบไปเนี่ยผมน่าจะเคยรู้จักเคยรู้แต่ถามว่าเคยคบกันไหมไม่เคยคบกันหรือว่าไปตอนนี้เขาไปเสริมอึมหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไม่เคยไปดูแลไม่เคยไม่รู้ด้วยเขาไปทำโรงพยาบาลไหนหรืออะไรยังไงแต่พูดถึงว่าถ้าเกิดระยะเวลา2 ปีที่เขาบอกพูดถึงระยะเวลา2 ปีที่เขาบอกคือเขาบอกว่าเขาคบผมมา2 ปีถูกป่ะไม่รู้ว่าผมมีฝนอยู่แต่ผมประกาศฝนมาเป็นแฟนกันประมาณ2 ปีแล้วถูกป่ะเป็นแฟนมา2 ปีข้อที่2ก็คือ บอกว่าเลิกกับผมได้เดือนกว่า ผมไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้มาประมาณน่าจะเป็น2 ปีแล้วมั้งหรือว่าครับ แล้วเขาจะคบผมแล้วเลิกผมได้ไง2 ปีผมก็งงมากผมว่าตังไปทำบ้านไปให้พ่อแม่ผมดีกว่าไหมอ่ะถูกไหม <laughs> ตั้งกี่หมื่นนะทำ คือผมไม่ได้เป็นเด็กคนบ้านรวยมาก่อนนะฮะเงิน 7-8 หมื่นผมเสียดายทุกวันนี้ผมรับอีเวนต์ 40,000 50,000 ถามว่าทุกคนอยากให้ไปผู้จัดการผมไม่อยากให้ไปแต่ผมอยากไปเพราะผมเสียดายเงิน 4-5 หมื่นที่ผมต้องได้คือ 4-5 หมื่นที่ผมสามารถไปทำ ไปจ่ายค่าบ้านได้ทั้งบ้านทุกเดือนตลอดถึงแค่เดือนละงานก็พอถูกไหมครับรู้จักเป็นเพื่อนของเพื่อนจริงๆแต่ผมตอนนี้ผมกำลังนึกอยู่ว่าเพื่อนคนไหน ผมกำลังนึกอยู่ว่าเพื่อนคนไหนซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไปให้ข่าวสัมภาษณ์แบบนี้เพื่ออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันพออ่านข่าวตอนแรกผมเครียดนะผมรู้สึกว่าทำไมต้องออกมาให้ข่าวกันแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่พออ่านไปอ่านมาแล้วแบบ คือเขาพูดเยอะจน เวลาที่เขาพูดออกมามันผิดหมดไงครับไม่เคยเจอครับอยากเจอเหมือนกันครับอยากเจอเหมือนกันครับอยากรู้เหมือนกันว่าให้ข่าวอย่างนี้เพื่ออะไร
แม้ว่าจะเจอข่าวแรงแบบนี้แต่หนุ่มอาร์ตบอกว่าไม่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของตนกับน้ำฝนค่ะ
ไม่โกรธครับผมถือว่า เขาอยากให้ข่าวไปอะไรก็เข้าให้ไปแต่อย่าให้มาเดือดร้อนคือโอเคทีเดียวจบเขาเป็นคนไม่ออกตัวไม่อะไรอยู่แล้วครับคือเขาผมก็ไม่อยากให้เขาออกตัวมากมายครับเขาเหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องของเขาอะครับมันไม่ใช่เรื่องของเขาที่มันเป็นเรื่องของผมเองกับคนคนนี้เองครับไม่อยากให้เขามายุ่งคือเขาอยู่ของเขาดีแล้วอย่ามายุ่งดีกว่าอะไรเงี้ยครับเรื่องดังหรือไม่ดังผมขอพูดว่าผมเองก็ยังไม่ดังเลย <laughs> ถูกไหมฮะถ้ามาเกาะผมดังคงยากอะครับเพราะผมยังไม่ดังเลย
หนุ่มอาร์ตยืนยันว่ายังไงน้ำฝนพัชรินก็เป็นหนึ่งในดวงใจนะจ๊ะ แถมหลุดออกมาว่าจริงๆคบน้ำฝนมา 4 ปีอีกด้วยอู้แล้วจะไปคบคนอื่นได้ยังไงล่ะคะงานนี้